สวัสดีค่ะ คุณวุ้นจากร้าน Mallika Thaidress นะคะ คุณวุ้นได้มีโอกาสในการแก้ชุดคุณแม่ของเจ้าสาวนะคะ ชุดของผู้ใหญ่ที่ใส่ออกงานแต่งงานนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆผ้าไหมผ้าไทยนะคะ แล้วก็กระโปรงก็จะเป็นกระโปรงป้ายหรือกระโปรงหางปลาแล้วแต่ว่าคนนั้นจะชอบอะไรนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็มีโจทย์มาให้คุณวุ้นก็เข้ามาปรึกษาบอกว่าเขาเนี่ยเคยไป คิดที่จะตัด ชุดกับร้านร้านหนึ่งเขาบอกว่าคุณแม่หุ่นไม่ดี ตัดเสื้อผ้าอะไรออกมาก็ใส่ไม่สวยหรอก ฮะคุณวุ้นแบบมีคนพูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอจริงๆแล้วนะคะ หุ่นของลูกค้าเป็นยังไงไม่เกี่ยว แต่หน้าที่ของช่างเย็บผ้าเย็บเสื้อผ้าออกมายังไงให้ผู้ใส่ใส่แล้วดูดี ไม่ว่าคนใส่นั้นจะรูปร่างเป็นแบบไหนก็ตาม คนที่ลำตัวสั้นสามารถตัดชุดออกมาแล้วให้ดูตัวยาวได้ นะคะ หากช่วงขาสั้นก็มีวิธีตัดให้เสื้อผ้านั้น ทำให้ช่วงขาดูยาวได้ ชุด ที่เป็นลักษณะของชุด mermaid นะคะ เป็นชุดราตรีชุดแต่งงาน mermaid คนที่ใส่ปกติแล้วควรที่จะสูงหุ่นดีมีสะโพกมีหน้าอกถูกต้องไหมคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ คุณวุ้นสามารถที่จะตัดชุด ทรง mermaid ให้กับคนที่ตัวเล็กใส่ออกมาแล้วดูมีหุ่น มีอกมีเอวมีสะโพกได้เช่นเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้น หุ่นลูกค้าเป็นยังไงไม่เกี่ยวเกี่ยวกับที่ว่าช่างจะต้องตัดเสื้อผ้ายังไงให้ผู้ใส่ใส่แล้วดูดี โจทย์ในวันนี้เนี่ยที่ลูกค้ามาคือในเมื่อลูกค้าเคยจะไปตัดชุดและร้านตัดชุดบอกว่า คุณใส่ยังไงก็ไม่สวยหรอก ทีนี้ก็เลยสั่งตัดออนไลน์มา ก็ความกลัวว่าการตัดผ่านออนไลน์แล้วเนี่ยชุดจะไม่พอดีหรือจะเล็กเกินไป ก็เลยเผื่อไซส์ให้กับผู้ตัดเย็บ จริงๆแล้วการสั่ง ตัดเย็บเสื้อผ้าเราไม่จำเป็นต้องเผื่อไซส์ของเราให้กับทางร้านนะคะ ทางร้านควรที่จะรู้ว่าจุดไหนควรเผื่อผ้าเท่าไหร่ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่วัดตัวส่งตัดทางออนไลน์ ให้วัด จากหุ่นของเราจริงๆ และบอกกับทางร้านว่าอันเนี้ยเป็นไซส์จริง ถ้าจะเผื่อผ้าคุณต้องเผื่อผ้า เองตามหลักการในการเย็บของแต่ละร้านนะคะ แม่เจ้าสาวท่านนี้นะคะ ที่มาแล้วก็คือตัดมาแล้วก็คือไหล่ กว้างไป ไหล่มันกว้างไป บ่ามันใหญ่ไปนี่คือเส้นบ่าหน้าตรงนี้ใหญ่ไปเส้นบ่าหลังใหญ่ไปเส้นบ่าหลังคือเส้นตรงนี้บ่าหลังใหญ่ไป เสื้อนะคะยาวไปและแขนเป็นแขนกระบอกไปนะคะ แล้วก็กระโปรงก็หลวมไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีหน้าท้องตรงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงแต่มันมีวิธีเก็บให้ชุดของเราเนี่ยใส่แล้วดู ผ้าตรงไม่กระดกนะคะ ถ้างานเรามาดูคลิปในการวิเคราะห์การแก้และการแก้ชุดคุณแม่เจ้าสาวท่านนี้กัน
โอเคสวัสดีค่ะคุณบุญรัตน์ Mallika Thaidress นะคะสวัสดีลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้มาแก้ชุดเนอะเป็นชุดที่จะตัดออกงานชุดแม่เจ้าสาวเนาะ แต่ว่าใส่สั่งออกมาในออนไลน์แล้วมัน ใหญ่ไปนิดเนาะ โอเคสิ่งที่ต้องเอาเข้าที่เมื่อกี้เห็นแล้วก็คือเอวนะคะข้างละประมาณ นิดหน่อย แต่เขาตัดมาตรงเป็นทรงตรง ข้างละประมาณ2 เซนแล้วก็แขนนะคะรู้สึกว่าแขนมันใหญ่ไป แล้วก็แขนยาวไปด้วยนะคะแขนใหญ่และยาวไป จะต้องเอาแขนขึ้น ข้างละ1 นิ้วอย่างต่ำ มันต้องขึ้นมาประมาณนี้ ใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันต้องขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณนี้1 นิ้ว พอขึ้นมาแล้วแขนก็ยังไม่โอเคอีก แขนก็ต้องเอาขึ้นอีก ก็เอาแขนขึ้น แขนต้องอยู่ประมาณนี้ แขนประมาณนี้ แขนใหม่ ที่ร้านจะเป็นขีดได้เลยเป็นเมจิกละลายน้ำเมจิกระเหย ยังต้องเก็บไปเยอะ ขออนุญาตยกแขนนิดนึงนะคะ เท้าสะเอวค่ะข้างนี้ มีกว้าน รักแร้มาเล็กไปด้วย พอเราสั่งมาใหญ่มันกระทบเส้นอื่นด้วย โอเค โอเคค่ะ มันจะต้อง
กันนะคะ เพราะว่าวงแขนติดใต้รักแร้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในการแก้ชุดของคุณแม่เจ้าสาวนะคะ เคสนี้มีการแก้หลายจุดแก้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่แก้ออกมาแล้ว คุณแม่ของท่านเจ้าสาวเนี่ยก็รู้สึกแบบมั่นใจขึ้นนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่สวยขึ้นนะคะ เวลาที่ชุดเป็นพวก ที่มีลูกไม้นะคะที่ประดับประดาตรงนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเลาะออกก่อนแล้วปะทับเข้าไปแล้วเย็บเข้าไปใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเสื้อนะคะ ถ้าเสื้อรู้สึกว่าเสื้อแขนมันยาวไป ถ้าเราตัดความยาวแขนออก และเราไม่เอาทรงแขนเข้า แขนนั้นก็จะดูเป็นกระบอก เวลาที่ถ่ายรูปออกมา แขนจะดูสั้นนะคะ เพราะว่าแขนมันจะอ้วน แล้วก็ตัดให้มันสั้น มันก็จะดูป้อม แขนมันก็จะดูแบบสั้นๆนะคะ ทุกครั้งที่ตัดความยาวแขนต้องเอาทรงแขนเข้าด้วยทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ชุดเนี่ยก็มีหลายแบบหลายวิธีนะคะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของการแก้ของช่างแต่ละคนด้วย ถ้าถามหาคุณวุ้นว่ามีประสบการณ์แก้น้อยแค่ไหน คุณวุ้นเป็นใครถึงมาแก้ชุด นะคะคุณวุ้นเป็นลูกของคุณแม่มัลลิกาที่เป็นช่างเย็บผ้าหูหนวก คุณวุ้นจะต้องช่วยคุณแม่ในการเย็บผ้าสอยเนารวมถึงเย็บอุปกรณ์ต่างๆตั้งแต่เด็กเดินเล่นพาหุรัดเดินจน แทบจะรู้แล้วว่าผ้าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะแขกร้านไหนขายถูกที่สุดผ้าร้านไหนสวยนะคะแล้วก็อยู่ในพาหุรัดมาแล้วก็ไปอยู่ที่บางลำพูมานะคะคุณแม่ก็กระเตงลูกไป นอนใต้จากมั่งแหละเอาไปเล่นกับคนแถวร้านบ้างแหละนะคะ จริงๆแล้วก็อยู่กับคุณแม่มามีประสบการณ์ด้านผ้ามาตลอดชีวิตตั้งแต่จำความได้ ตอนนี้อายุ36ขวบแล้วแต่ถ้านับตั้งแต่10ขวบที่เย็บผ้าได้เนี่ยก็ประมาณเย็บได้ประมาณ10ขวบจำได้เลยค่ะโอเคไว้ประวัติส่วนตัวคุณจะมาเล่าให้ฟังที่หลังนะคะคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Mallika Thaidress YouTube Instagram Mallika Thaidress Line Mallika Thaidress Twitter มัลลิกาเฮาส์และเบอร์โทรศัพท์ 0804548858 สามารถโทรเข้ามาทำการสอบถามวิธีการแก้ชุดนะคะการแนะนำการแก้ชุดการเลือกซื้อชุดได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะบาย